พระไตรปิฎกกัณฑ์ที่หกสิบสองคัมภีร์อังคุตตรนิกายเอกนิบาต ว่าด้วยเรื่องพระวักกลิเถระเจ้า ดำเนินเนื้อความในเบื้องต้นแห่งเทศนานั้นว่า สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ทรงยกย่องพระวักกลิเถระเจ้าว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายพระวักกลิเป็นผู้เลิศกว่าภิกษุทั้งหลายผู้เป็นสาวกของเราตถาคต ในฝ่ายมีศรัทธาอันแรงกล้าดังนี้ ก็เนื้อความในพระบาลีมีกล่าวโดยพิสดาร ในคัมภีร์มโนรถปุรณีว่า พระวักกลิเถระเจ้าเป็นผู้เลิศกว่าภิกษุทั้งหลายฝ่ายมีศรัทธา ก็ศรัทธาของบุคคลอื่นๆมีแต่ควรจะทำให้เจริญขึ้นเพราะเป็นศรัทธาที่ยังไม่แก่กล้า ส่วนศรัทธาของพระวักกลิเถระเจ้าองค์นี้ มีแต่ควรจะให้ลดลง เพราะว่าศรัทธาของท่านแก่กล้าเกินไปเพราะฉะนั้น สมเด็จพระจอมไตรศาสดาจึงได้ทรงยกย่องว่าท่านเป็นผู้เลิศกว่าภิกษุทั้งหลายผู้หลุดพ้นจากกิเลสด้วยศรัทธา ส่วนประวัติของท่านนั้นมีปรากฏมาว่าครั้ง พระปทุมุตตระสัมมาสัมพุทธเจ้าโน้นท่านได้เกิดเป็นกุลบุตรผู้หนึ่ง เวลาท่านไปฟังพระธรรมเทศนา ของพระปทุมุตตระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้เห็นภิกษุรูปหนึ่ง ได้รับตำแหน่งเป็นผู้เลิศกว่าภิกษุทั้งหลายฝ่ายข้างหลุดพ้นจากกิเลสด้วยศรัทธา ก็คิดว่าถึงตัวเราก็ควรจะเป็นเหมือนภิกษุรูปนี้ในอนาคตการภายภาคหน้า จึงนิมนต์องค์พระปทุมุตตระศาสดากับพระภิกษุสงฆ์ไปรับทายทานของตน แล้วถวายทานเป็นการใหญ่ตลอดเจ็ดวัน จึงตั้งความปรารถนาว่าข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้าด้วยอธิการกุศลอันนี้ ขอให้ข้าพระองค์ได้เป็นผู้เลิศกว่าภิกษุทั้งหลายฝ่ายข้างหลุดพ้นจากกิเลสด้วยศรัทธาในศาสนาของพระพุทธเจ้าพระองค์ใดพระองค์หนึ่งในภายภาคหน้า เหมือนกับภิกษุที่พระองค์ทรงตั้งไว้ในตำแหน่งผู้เลิศกว่าภิกษุทั้งหลายฝ่ายหลุดพ้นจากกิเลสด้วยศรัทธานี้เถิดพระเจ้าข้า องค์พระปทุมุตตรศาสดาทรงเห็นว่าไม่มีสิ่งขัดขวางประการใดจึงได้ทรงพยากรณ์แล้วเสด็จกลับไป ฝ่ายกุลบุตรนั้นก็ได้ทำกุศลอยู่จนตลอดชีพแล้วได้ท่องเที่ยวไปมาอยู่ในเทพพยดามนุษย์ จนกระทั่งถึงศาสนาพระพุทธเจ้าของเราทั้งหลาย กุลบุตรนั้นจึงได้ลงมาเกิดในตระกูลพราหมณ์ที่กรุงสาวัตถีมีนามว่าวักกลิกุมาร เมื่อวักกลิกุมารนั้นเติบโตขึ้นแล้วก็ได้ศึกษาไตรเพทในศาสนาพราหมณ์ อยู่มาวันหนึ่งได้เห็นพระพุทธองค์ผู้ทรงพระภาคเป็นอันงามเสด็จไปในกรุงสาวัตถี พร้อมด้วยพระภิกษุสงฆ์ ก็แลดูพระสรีระสมบัติของพระพุทธองค์แล้วเกิดความพอใจอย่างยิ่งถึงกับได้ติดตามไปดูจนกระทั่งถึงพระวิหาร เมื่อตามไปถึงพระวิหารแล้วก็ยืนเพ่งดูอยู่ในเวลาที่พระพุทธองค์ทรงแสดงธรรม เมื่อฟังธรรมไปก็เกิดความเลื่อมใสศรัทธา จึงคิดว่า ถ้าเราอยู่เป็นฆราวาสก็ไม่อาจได้เห็นพระพุทธองค์เป็นเนืองนิดจึงสละกิจฆราวาสออกบรรพชา นับแต่บรรพชาแล้วนะนับแต่บรรพชาแล้วก็ ไปประพฤติปฏิบัติอยู่แต่ก็ ไม่ทำสมณธรรมสิ่งใดนะตนยืนอยู่ในที่ใดอาจจะได้เห็นพระพุทธองค์ก็ไปยืนอยู่ในที่นั้นเป็นนิจไป นอกจากเวลาฉันอาหารเท่านั้น สมเด็จพระบรมศาสดาก็ทรงรอให้ญาณของพระวักกลินั้นแก่กล้าปล่อยให้พระวักกลินั้นดูพระสรีระรูปของพระองค์อยู่ตลอดกาลนาน มิได้ตรัสประการใดพอทรงเห็นว่าญาณของพระวักกลิแก่กล้าสามารถให้ตรัสรู้ได้แล้วจึงตรัสว่าดูก่อนวักกลิ ประโยชน์อันใดที่เธอจะดูร่างกายอันบูดเน่านี้ผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นชื่อว่าเห็นเราตถาคต ผู้ใดเห็นเราตถาคตผู้นั้นชื่อว่าเห็นธรรมเพราะผู้ที่เห็นธรรมก็เห็นเราตถาคตดังนี้ แม้เมื่อสมเด็จพระบรมศาสดา ทรงว่ากล่าวสั่งสอนอยู่อย่างนี้พระเถระเจ้าก็ยังไม่อาจ ที่จะละการดูพระองค์ไปอยู่ในที่อื่นได้ลำดับนั้นสมเด็จพระบรมศาสดา จึงทรงพระดำริว่าถ้าภิกษุนี้จะไม่เกิดความสลดใจก็จะตรัสรู้ไม่ได้ดังนี้ พอถึงเวลาจวนเข้าพรรษาพระองค์จึงเสด็จไปสู่ราชคฤห์ธานีแล้วก็ทรงขับไล่พระเถระเจ้าเสียในวันเข้าพรรษาว่าอเปหิ วักกลิเธอจงไปเสียจากที่นี้วักกลิ ธรรมดาพระพุทธเจ้าทั้งหลายย่อมมีถ้อยคำที่บุคคลควรเชื่อถือเพราะฉะนั้น เมื่อพระเถระเจ้าไม่สามารถขัดขืนถ้อยคำของพระพุทธองค์อยู่ได้ จึงคิดว่าเมื่อเราไม่อาจอยู่ในที่เฉพาะพระพักตร์ของพระพุทธองค์ โดยที่พระพุทธองค์ทรงขับไล่เราเสียแล้วเช่นนี้เราจะมีประโยชน์อันใดด้วยชีวิตคิดดังนี้แล้วก็ขึ้นไปสู่ภูเขาคิชกูฏ ปรารภจะกระโดดลงไปในเหวให้ถึงซึ่งความตาย ฝ่ายสมเด็จพระบรมศาสดาก็ทรงทราบแล้วทรงเปล่งพระรัศมีไปให้พระวักกลิเถระเจ้าได้เห็นพระองค์ทันทีด้วยพระองค์ทรงพระดำริว่าเมื่อภิกษุนี้ไม่ได้ความดีนะ เมื่อภิกษุนี้ไม่ได้ความดีใจจากเราตถาคต ก็จะต้องทำให้อุปนิสัยแห่งมรรคผลนั้นเสียไป พอพระวักกลิเถระเจ้าได้แลเห็นองค์พระจอมไตรศาสดา ก็ได้ละลูกศรคือความเสียใจอย่างใหญ่หลวงนั้นเสียได้ องค์สมเด็จพระบรมศาสดามีพระพุทธประสงค์จะให้เกิดปีติโสมนัสแรงกล้าแก่พระวักกลิเถระเจ้าเหมือนกับบุคคลตักน้ำมาเทลงในสระอันแห้งฉะนั้น จึงได้ตรัสพระธรรมเทศนาในพระธรรมบทซึ่งก็ได้มีเนื้อความในพระคาถานี้ว่า ภิกษุผู้มากไปด้วยความปราโมทย์ผู้เลื่อมใสในพระพุทธศาสนาต้องได้บรรลุบทธรรมอันดีอันระงับเสียซึ่งสังขารอันนำมาซึ่งความสุขดังนี้ สมเด็จพระบรมศาสดาตรัสอย่างนี้แล้วก็ทรงเหยียดพระหัตถ์ออกไปว่ามาเถิดวักกลิ พระวักกลิเถระเจ้าก็เกิดปีติอย่างแรงกล้าด้วยว่าเราได้เห็นพระศาสดาด้วยพระศาสดาตรัสเรียกเราด้วยจึงลืมทางที่ตนมาว่ามาจากไหนแล้วก็ก้าวขึ้นไปในอากาศเฉพาะพระพักตร์ของพระศาสดา ขณะที่เท้าข้างหนึ่งยังเหยียบอยู่บน เขานั้นก็นึกถึงถ้อยคำของพระศาสดาได้ข่มเสียได้ซึ่งปีติในอากาศแล้วก็ได้สำเร็จพระอรหันต์พร้อมด้วยปฏิสัมภิทา จึงประนมมือนอบน้อมต่อพระศาสดาลงมาจากอากาศต่อมาภายหลัง สมเด็จพระบรมศาสดาจึงเสด็จออกประทับนั่งในท่ามกลางพระอริยสงฆ์ได้ทรงตั้งพระวักกลิเถระเจ้าไว้ในตำแหน่งอันเลิศกว่าภิกษุทั้งหลายผู้หลุดพ้นจากกิเลสด้วยศรัทธา ก็สิ้นเนื้อความในคัมภีร์มโนรถปุรณีเพียงเท่านี้ตอนนี้ไปเป็นเนื้อความในคัมภีร์อปทานว่าพระวักกลิเถระเจ้าได้กล่าวไว้ในเมื่อท่านได้สำเร็จพระอรหันต์แล้วว่าในแสนกัปล่วงมาแล้ว มีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งทรงพระนามว่าพระปทุมุตตระบังเกิดขึ้นในโลก พระปทุมุตตระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นมีกลิ่นพระโอษฐ์ดังกลิ่นดอกปทุมมีพระชวีวันอันหามลทินมิได้เหมือนกับดอกปทุมอันไม่มีน้ำแปดเปื้อนฉะนั้น พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นมีพระหฤทัยอันไม่เกี่ยวข้องอยู่กับโลกเหมือนกับดอกปทุมอันไม่มีน้ำติดค้างอยู่ฉะนั้น มีดวงพระเนตรดังกลีบดอกประทุมมีกลิ่นกลิ่นพระกายนะ มีกลิ่นพระกายหอมยิ่งกว่ากลิ่นดอกปทุม นี่ก็ บ่งบอกให้เห็นถึงผู้มีบุญนะมีกลิ่นพระกายหอมยิ่งกว่ากลิ่นดอกปทุมเพราะฉะนั้นจึงทรงพระนามว่าพระปทุมุตตระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระปทุมุตตระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นเป็นผู้ประเสริฐสุดในโลกและเป็นผู้หามานะมิได้เป็นผู้เปรียบด้วยดวงตาของคนตาบอดทั้งหลายเป็นผู้สงบระงับเป็นผู้ทรงไว้ซึ่งคุณธรรมทั้งปวง เป็นผู้มีพระมหากรุณาอันใหญ่หลวงเหมือนกับมหาสาคร พระปทุมุตตระพุทธเจ้านั้นเป็นผู้มีความเพียรอันยิ่งใหญ่ เป็นผู้ประเสริฐกว่าเทพยดาอินทร์พรหมทั้งหลายพระปทุมุตตระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นได้ทรงยกย่องพระสาวกของพระองค์ด้วยพระสุรเสียงอันไพเราะซึ่งออกจากพระโอษฐ์อันมีกลิ่นหอมเหมือนดอกปทุมว่าผู้มีศรัทธาแก่กล้ามีอาลัยในการดูเราตถาคตเหมือนกับพระวักกลินี้มิได้มีดังนี้ ในคราวนั้นข้าพเจ้าผู้ชื่อว่าวักกลิได้เกิดเป็นบุตรของพราหมณ์อยู่ในเมืองหงสวดี ได้ฟังถ้อยคำของพระปทุมุตตระชินสีสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว จึงทูลนิมนต์องค์พระปทุมุตตระศาสดา พร้อมทั้งพระภิกษุสงฆ์ให้ไปฉันจังหันอยู่ที่บ้านของข้าพเจ้าตลอดเจ็ดวัน แล้วจึงได้ถวายไตรจีวรข้าพเจ้าสมบูรณ์ด้วยปีติได้หมอบลงในที่ใกล้พระบาท ขององค์พระปทุมุตตระศาสดาผู้มีพระคุณอันหาที่สุดมิได้ดังสาคร แล้วกราบทูลขึ้นว่าภิกษุใดที่พระองค์ทรงยกย่องว่าเป็นผู้เลิศกว่าภิกษุทั้งหลายฝ่ายศรัทธา ขอให้ข้าพระองค์เป็นเหมือนกับภิกษุนั้นเมื่อข้าพเจ้ากราบทูลอย่างนี้แล้วองค์พระปทุมุตตระผู้เป็นมหาวีระเจ้า ผู้มีปรีชาญาณเล็งเห็นเหตุการณ์ทั้งปวงไม่ขัดข้องจึงทรงเปล่งพระวาจาขึ้นในท่ามกลางประชุมชนว่า ท่านทั้งหลายจงมาดูมนุษย์ผู้นุ่งผ้าสีเหลืองมีเนื้อเกลี้ยง ผู้มีอวัยวะอันประกอบด้วยเครื่องทองผู้มีตาอันผ่องใสเป็นผู้ที่ถูกใจของคนทั้งปวงนี้เถิดมนุษย์นี้จะได้เป็นสาวกผู้เลิศกว่าภิกษุทั้งหลายฝ่ายมีศรัทธาแก่กล้าของพระโคดมสัมมาสัมพุทธเจ้าในอนาคตการมนุษย์นี้ ไม่ว่าจะเกิดเป็นเทพพยดาหรือมนุษย์ชนิดใดก็ดีก็จะได้มีก็จะได้ มีความเดือดร้อนอันใดมิได้ จะเพียบพร้อมด้วยสมบัติทั้งปวงจะมีความสุขเสมอไปในแสนกัปข้างหน้าจะมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งทรงพระนามว่าพระโคดมบังเกิดขึ้นในโลกมานพนี้จะได้เป็นสาวกของพระโคดมมีนามว่าวักกลิดังนี้ ด้วยกุบุญกุศลและความปรารถนาของข้าพเจ้านั้นเวลาข้าพเจ้าตายจากชาตินั้นแล้วก็ได้ขึ้นไปเกิดในดาวดึงส์สวรรค์ เวลาที่ข้าพเจ้ายังท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่ก็มีความสุขเสมอไป เมื่อชาติก่อนข้าพเจ้าเกิดในตระกูลในเมืองสาวัตถี มารดาของข้าพเจ้าผู้กลัวปีศาจได้ให้ข้าพเจ้าผู้ยังเป็นเด็กอ่อนนอนหงายลง แทบบาทมูลของพระพุทธเจ้าแล้วพระองค์ได้ทรงกล่าวสอนว่า ข้าพระองค์เปรียบด้วยต้นไม้อันมีพิษเป็นที่อยู่แห่งโรคทั้งปวงเป็นกองทุกข์อันใหญ่หลวง เธอจงเบื่อหน่ายในรูปกายจงพิจารณาความเกิดและความดับแห่งขันธ์ทั้งหลาย เธอก็จะถึงซึ่งที่สุดแห่งกิเลสทั้งปวงได้ ข้าพเจ้าผู้ที่พระองค์ทรงสั่งสอนอย่างนี้ก็จะไปนั่งเสียใจอยู่ที่ภูเขาคิชกูฏพระพุทธองค์ผู้ทรงประทับอยู่ที่เชิงภูเขาได้ตรัสร้องเรียกข้าพเจ้าว่าวักกะลิพอข้าพเจ้าได้ฟังแล้วก็ดีใจข้าพเจ้าได้กระโดดลงไปในเงื้อมภูเขาอันลึกหลายร้อยชั่วบุรุษแต่ได้ไปถึงภาคพื้นโดยสวัสดี ด้วยอานุภาพของพระพุทธองค์ในคราวนั้นพระพุทธองค์ได้ทรงแสดงธรรมอันว่าด้วยความเกิดความดับแห่งขันธ์ทั้งหลายให้แก่ข้าพเจ้าฟังอีก ข้าพเจ้า เข้าใจธรรมนั้นแล้วก็ได้สำเร็จอรหัตในเวลานั้นพระพุทธองค์ผู้ทรงพระคุณอันหาที่สุดมิได้ก็ได้ทรงตั้งข้าพเจ้าไว้ในตำแหน่ง อันเลิศกว่าภิกษุทั้งหลายฝ่ายพ้นจากกิเลสด้วยศรัทธา ในท่ามกลางประชุมชนหมู่ใหญ่ บุญกุศลอันใดที่ข้าพเจ้าได้ทำไปแล้วในแสนกัปล่วงมาแล้วข้าพเจ้าไม่รู้จักทุกขติด้วยอำนาจบุญกุศลอันนั้น อันนี้เป็นผลแห่งพุทธบูชาข้าพเจ้าได้เผาเสียแล้วซึ่งกิเลสทั้งหลายได้ทำลายเสียแล้วซึ่งภพทั้งปวงได้ตัดเสียแล้วซึ่งเครื่องผูกเหมือนกับช้างสลัดปลอกฉะนั้น การที่ข้าพเจ้าเข้ามาในพระพุทธศาสนานี้เป็นการประเสริฐแท้ด้วยว่าข้าพเจ้าได้สำเร็จวิชชาสามปฏิสัมภิทาสี่วิโมกข์แปดอภิญญาหกแล้ว ข้าพเจ้าได้ทำตามคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าเสร็จสิ้นแล้วดังนี้ก็สิ้นเนื้อความในคัมภีร์อปทานเพียงเท่านี้ ในคัมภีร์อปทานนี้ก็ได้กล่าวถึงอดีตชาติและปัจจุบันชาติของพระวักกลิเถระเจ้าไว้คล้ายกับที่ได้แสดงมาแล้วนั้นแต่ใจความนั้นเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันคือใจความว่าพระวักกลิเถระเจ้านั้น ได้ถวายอาหารแก่พระภิกษุสงฆ์มีองค์พระปทุมุตตระเป็นประธานอยู่เจ็ดวัน ในวันที่เจ็ดได้ถวายไตรจีวรอีกแล้วก็ได้ปรารถนาตำแหน่งอันเลิศฝ่ายศรัทธา แล้วได้ทำบุญกุศลอยู่จนตลอดชีพนับแต่นั้นมาได้แสนกัป จึงมาถึงพระพุทธเจ้าของเราทั้งหลายได้บังเกิดขึ้นในโลก ถึงในคัมภีร์เถระคาถาวรรณนาก็ได้กล่าวถึงอดีตประวัติของพระวักกลิเถระเจ้าตลอดถึงปัจจุบันนะประวัติไว้เหมือนกันกับที่แสดงมาแล้วนั้น มีแปลกันบ้าง นะบางประการเท่านั้นกล่าวคือในคัมภีร์เถระคาถาวรรณนาว่า พระวักกลิเถระเจ้าพระองค์นี้ก็ได้ทำอธิการกุศลไว้ในสำนักของพระพุทธเจ้าทั้งหลายในปางก่อนมาแล้ว ในเวลาที่สะสมบุญกุศลอยู่ในภพนั้นๆท่านได้เกิดในเรือนตระกูลแห่งหนึ่งในเมืองหงสวดี ในครั้งพระปทุมุตตระชินสี ในครั้งนั้นท่านได้เห็นภิกษุรูปหนึ่งได้รับตำแหน่งอันเลิศกว่าภิกษุทั้งหลายในฝ่ายมีศรัทธากล้าแข็งจึงถวายมหาทานอยู่ตลอดเจ็ดวันแล้วปรารถนาซึ่งตำแหน่งนั้น ตั้งแต่นั้นมาก็ได้ท่องเที่ยวเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในกำเนิดของเทพยดามนุษย์เท่านั้น ไม่ได้ไปสู่ทุคติเลยจนกระทั่งถึงครั้งพุทธเจ้าของเราทั้งหลายนี้จึงได้มาเกิดในตระกูลพราหมณ์ในกรุงสาวัตถีมีชื่อว่าวักกลิ เป็นผู้ไม่รู้จักอิ่มในการดูพระพุทธเจ้าจึงได้ออกบรรพชาเป็นภิกษุเพื่อจะได้ดูให้สมใจ นับตั้งแต่บรรพชาแล้วไปก็ตั้งใจดูพระพุทธเจ้าอย่างเดียวเท่านั้น พอมีญาณแก่กล้าขึ้นแล้วพระพุทธเจ้าจึงตรัสว่าดูก่อนวักกลิผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นชื่อว่าเห็นเราตถาคตผู้ใดเห็นเราตถาคตผู้นั้นได้ชื่อว่าเห็นธรรมดังนี้ แต่พระวักกลิก็ยังไม่อาจ ละพระพุทธเจ้าไปที่อื่นได้พอจวนเข้าพรรษาพระพุทธเจ้าจึงทรงขับไล่พระวักกลิเสียจากวัดเพื่อจะให้ท่านเกิดความสลดใจท่านได้หนีขึ้นไปบนภูเขาคิชกูฏ ด้วยคิดว่าจะกระโดดภูเขาให้ตาย พระพุทธเจ้าจึงทรงเปล่งพระรัศมีไปได้ปรากฏเหมือนพระพุทธองค์อยู่ที่เฉพาะหน้าแล้วก็จึงตรัสว่าภิกษุผู้มีความร่าเริงใจมาก ผู้เลื่อมใสในคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าย่อมสำเร็จธรรมอันระงับสังขารอันนำมาซึ่งความสุขดังนี้ แล้วก็ทรงเหยียดพระหัตถ์ออกตรัสเรียกว่าจงมานี้เถิดวักกลิพอพระวักกลิได้แลเห็นก็ มีความดีใจอย่างยิ่งไม่ทันสังเกตหนทางที่ตนมา ได้รีบยกเท้าก้าวขึ้นสู่อากาศเพื่อจะโจรไปหาพระ พระพุทธเจ้าแต่ได้ข่มสติไว้เสียในเวลาที่ได้ฟังคำของพระพุทธเจ้า ที่พระองค์ทรงตรัสแล้วนั้นแล้วก็ได้สำเร็จพระอรหันต์แล้วท่านก็ได้กล่าวขึ้น นาสี่คาถา ซึ่งแปลว่าท่านผู้เป็นโรคลมอยู่ในป่าใหญ่ท่านผู้เป็นโรคลมอยู่ในป่าใหญ่มีการเลี้ยงชีพอันเศร้าหมองจะต้องทำอย่างไร เราผู้มีร่างกายอันเต็มไปด้วยความปีติ ได้รับความเศร้าหมองอยู่ในป่าได้เจริญสติปัฏฐานอินทรีย์พละโพชฌงค์อยู่ในป่าเราได้เห็นภิกษุทั้งหลายผู้มีความภาคเพียร มีใจตั้งมั่นมีความบากบั่นมั่นคงพร้อมเพรียงกันทำสมณกิจอยู่ในป่าใหญ่ เมื่อเราระลึกถึงพระพุทธเจ้าผู้ทรมานพระองค์แล้ว ผู้มีพระหฤทัยตั้งมั่นแล้วเราก็เป็นผู้ไม่เกียจคร้านทั้งกลางคืนและกลางวันเป็นผู้ขยันอยู่ในป่าใหญ่ดังนี้ เมื่อท่านได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์แล้วก็ได้ตั้งอยู่ในตำแหน่งอันเลิศกว่าภิกษุทั้งหลายในฝ่ายมีศรัทธาแก่กล้า ก็สิ้นเนื้อความในคัมภีร์เถระคาถาวรรณนาเพียงเท่านี้ก็คือคัมภีร์ธรรมบทนั้นก็ได้กล่าวถึงแต่เรื่องปัจจุบันชาติของพระวักกลิเถระเจ้า เหมือนกับที่แสดงมาแล้วนั้นเพราะฉะนั้น จึงไม่จำเป็นต้องยกมาแสดงมีเนื้อความสืบต่อไปว่าเมื่อพระวักกลิเถระเจ้า มีอายุควรแก่การแล้วท่านก็ปรินิพพานไป จึงเป็นอันว่าสิ้นเนื้อความในเรื่องของท่านเพียงเท่านี้ ก็ขอความสุขความเจริญจงมีแก่ท่านทั้งหลายผู้สดับรับฟังด้วยเทอญ